สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันตอนค่ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมากค่ะเพื่อนๆ แต่ก็เนาะก็ยังดีที่เขาหยุดให้ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย ตก น้ำคงท่วมแน่เลยตกแรงอย่างเมื่อกลางวันนี้ถ้าสัก2-3 ชั่วโมงอะ ตรงที่พื้นที่ต่ำอาจจะพื้น คงจะท่วมแน่ๆเลย นี่ดีที่เขาตกสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังจะเปลี่ยน ปลายฝนต้นหนาวเนาะมันก็ ฝนช่วงนี้ชุกมาก ตกแทบทุกวัน บ้างมากบ้างน้อยบ้าง ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆเนาะคิดถึงเพื่อนๆฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย